สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วนะครับ บุ๊กนะครับแรลลี่วัดไทย อี พี เจ็ดสิบ นะครับ ตอนนี้อยู่วัดมัชฌันติการามนะครับ วงสว่างสิบเอ็ดนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าวัดน้อยนะครับ วัดนี้สร้างสมัยตอนปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็เจ้าจอมมารดาในรัชกาลที่ห้าท่านได้มาบูรณะนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในวัดกันนะครับ นี่เป็นพระประธานภายในพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับ เราออกมาหน้าพระอุโบสถนะครับ อันนี้อยู่วงสว่างสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ แล้วข้างโบสถ์นะครับ จะมีวิหารแล้วมีที่ตีกลองนะครับ ฝั่งขวาก็จะมีนี่นะครับ มีพระอาจารย์สองรูปนะครับ นี่นะครับ ใบเขมานะครับ หลังพระอุโบสถนะครับ มาใกล้เวลาทำวัดแล้วนะครับ มีเสียงตีกลองด้วยนะครับ เมื่อกี้กลองนะครับ มีศาลาสองฝั่งนะครับ อยู่หลังพระอุโบสถนะครับ แล้วก็มีพระเจดีย์อยู่หลังพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับ เราเมื่อกี้ผมเข้ามาประตูนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบวัดมัญชติการามนะครับ มัญชันติการามนะครับ วงสว่างสิบเอ็ดนะครับ ใครสนใจก็มาได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะครับ